เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี ที่นี่เงียบสงบ เต็มไปด้วยทุ่งนาและป่าไม้ ท่ามกลางหมู่บ้านนั้น มีวัดเก่าแก่ตั้งอยู่กลางทุ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกกันว่า วัดเรืองแสง ชื่อที่ฟังดูแปลก เพราะทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีแสงประหลาดส่องออกมาจากวิหารเก่า แสงนั้นไม่ใช่แค่แสงธรรมดา แต่เป็นแสงนวลอุ่นๆ คล้ายแสงตะเกียง ค่อยๆลอยออกมาจากองค์พระประธานภายในโบสถ์ คนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่า เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ มีพระธุดงค์องค์หนึ่งเดินทางมาปักกลดปฏิบัติกรรมฐานอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ คืนหนึ่งท่านทำสมาธิแล้วเห็นแสงสว่างออกมาจากใต้ดิน พอขุดลงไปกลับเจอพระพุทธรูปศิลปะเก่าแก่ฝังอยู่ ท่านจึงอัญเชิญขึ้นมาแล้วสร้างเพิงเล็กๆครอบไว้ ชาวบ้านจึงเริ่มมาสักการะและตั้งชื่อว่าวัดเรืองแสง เพราะแสงที่เห็นวันนั้นสว่างจนป่าเป็นสีทอง แต่ตำนานไม่ได้มีเพียงเท่านี้ คุณยายคำสอน คนแก่ที่สุดในหมู่บ้านเคยเล่าไว้ว่า มีคืนหนึ่งในสมัยสงคราม ผู้คนพากันหนีภัยมาซ่อนตัวที่วัด ทหารต่างถิ่นจะบุกเข้ามาเผาหมู่บ้าน แต่พอถึงเขตวัด กลับเห็นแสงสว่างเจิดจ้า เหมือนมีไฟพันดวง จนไม่มีใครกล้าเข้า เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบว่า ทุกอย่างรอบวัดรอดปลอดภัย ราวกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทุกวันนี้ วัดเรืองแสงยังคงเงียบสงบ ยามค่ำคืนบางครั้ง ยังมีคนเห็นแสงวูบไหว เหมือนตะเกียงใต้โบสถ์ บางคนบอกว่าเป็นพลังของพระธุดงค์ผู้ค้นพบพระพุทธรูป บางคนบอกว่าเป็นดวงวิญญาณเก่าแก่ คอยปกปักรักษา แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ชาวบ้านยังคงศรัทธา จุดธูปเทียน ขอพร และเชื่อเสมอว่า ตราบใดที่แสงนั้นยังไม่ดับ วัดและหมู่บ้านนี้จะอยู่เย็นเป็นสุข นี่แหละลูก ตำนานวัดเรืองแสง เรื่องที่เล่าต่อกันมาจากปากผู้เฒ่าผู้แก่ บางอย่างอาจเป็นเพียงตำนาน บางอย่างอาจเป็นเรื่องจริง แต่ความศรัทธาในแสงสว่างนั้นยังคงอยู่ไม่เคยเลือนหาย